สวัสดีครับผมพลอยรุ่งเพชรเงาะบางกะปิครับผม
เราเจอใครวันนี้
เจอกับเพชรปราสาทครับ
เพชรปะ เคยชกเขาไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยวันนี้ร้อยเท่าไหร่
111ครับผม
มันบีบไปไหมหรือมันพอดี
ก็พอดีครับ
พอดีนะรอบนี้มากลับมาซ้อมอยู่ที่สอนสมัยแล้วเหรอ
ครับผม
กี่ไฟต์แล้วสอนสมัย
สองไฟต์สองไฟต์แล้วครับ
สองไฟต์นะสามไฟต์หลังของเราผลงานเป็นไงบ้าง
สามไฟต์ มีชนะกำปั้นทองแล้วก็แพ้ ไอ อะไรนะสอสละชีพอะเพชรพนม
ล่าสุดร้อยเท่าไหร่ที่ชก
111ครับ
111วันนี้ก็111นะเมื่อเช้ามาเกินไป
จุดแปดครับ
.8 สบายสบาย
ครับ
ชกมวยมาทั้งหมดกี่ร้อยแล้ว
น่าจะ100ไฟต์ได้
ร้อยกว่าไฟต์นะเราสูงเท่าไหร่
176ครับ
น้ำหนักของเราปล่อยๆเท่าไหร่
เมื่อปล่อย54อะไรครับ
ปีนี้อายุ
อายุ22ปีครับ
เรานี่ประเภทฝีมือนะ
ครับผม
ลูกเด็ดของเราที่เด็ดเราใครแข้งซ้ายหรือว่า
ได้หมดแล้วทั้งแข้งครับ
ได้หมดแล้วเห็นไหมเพชรวสักเขายังไง
ก็มวยเข่าครับ
มวยเข่านะเมื่อเช้าถ่ายรูปใครยาวกว่า
ก็ไม่รู้กันครับไม่รู้ว่าสูสีครับ
สูสีไหม เอาเราเป็นคนจังหวัด
ยโสธรครับผม
เอาฝากแฟนคลับเชียร์นะครับวันนี้
วันนี้ฝากแฟนคลับแฟนมวยทั่วประเทศแล้วก็แฟนคลับชาวยโสธรทั่ว จังหวัดอีสานแล้วก็ขอให้วันนี้เป็นแรงใจให้ผมนะวันนี้มาสู้เต็มที่แน่นอนครับ
โอเคโชคดีครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับเพชรประศักดิ์สอนสละชีพครับ
วันนี้เจอกับใคร
พลอยรุ่งเพชรครับ
ไม่เคยชกเคยชกไหมไม่เคยวันนี้ร้อยเท่าไหร่
ไม่เคย 11ครับ
วันเช้ามาพอดีเลยดิ
ครับผม
ซ้อมอยู่ไหน
อยู่ลูกพ่อกรมประกันครับ
ก็แอบพี่คมเพชรนะกี่วันซ้อมมา
ครับผม ก็เรียนครับ
เราเป็นมวยประเภทยังไงฝีมือไหม
ไม่เข่าไม่ฝีมือได้
เขาว่าฝีมือนะรูปร่างเนื้อตัวสูสีกันนะเราสูงเท่าไหร่
ครับผม สูงประมาณ166ครับ
น้ำหนักปล่อยๆครับ
ประมาณ53ครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
17ครับ
ชกมวยมารวมกี่ไฟต์ได้
70-80 ครั้ง
70 กว่าครั้งนะผลงานล่าสุดเป็นไง
ชนะคะแนนเดชอนันต์ครับ
ที่ไหนที่
ลพบุรีครับ
แล้วก่อนนั้นใน2ไฟต์เป็นไงบ้างผลงาน
ก่อนหน้านั้นแพ้เดชอนันต์แล้วก็ แพ้เพชรหนึ่งครับ
วันนี้เต็มที่นะ
เต็มที่
เป็นคนจังหวัด
ลพบุรีครับ
ฝากแฟนคลับเชียร์นะครับ
วันนี้ทำเต็มที่นะเอาชัยชนะฝากพี่น้องครับ
โอเคขอบคุณมากน้องชายโชคดีครับ